งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็มาขอพูดถึงความประทับใจ ต่อโรงเรียนเมืองปราจีนบุรีแห่งนี้ ซึ่งเปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ครูได้อยู่อาศัยพักพิงมาถึงเป็นเวลา 40 ปี ภายใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ ครูได้เรียนรู้ชีวิตต่างๆมากมาย มีทั้งความสุข ความทุกข์ ความพลัดพราก ความผิดหวัง แต่ที่ครูไม่ผิดหวังเลยคือครูได้มาอยู่โรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งได้รับความอบอุ่นจากท่านผู้บริหาร เพื่อนๆ น้องๆ ผู้ร่วมประกอบอาชีพครูด้วยกัน ได้สร้างความตราตรึงในหัวใจของครูไว้ เป็นแรงทำให้ครูมีแรงใจ มีแรงกาย เป็นกำลังใจในยามสุขยามทุกข์ ตลอดชีวิตการทำงานของครู ครูได้มีความรัก ความผูกพัน ต่อโรงเรียนเมืองแห่งนี้ ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของชีวิตครู และอีกหนึ่ง ในความภูมิใจในการทำงานของครูคือครูได้สร้างลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า ได้เห็นศิษย์ของครูเป็นคนดี มีคุณภาพสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ครูได้ทำหน้าที่ของครูอย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้ววันนี้ เรือจ้างลำนี้ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย เพียงแค่ขอส่งลูกศิษย์ถึงฝั่ง ก็คือที่สุดของความภูมิใจ ตลอดอายุงานราชการของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นครู บัดนี้ ครูได้ทำหน้าที่ของครูแล้ว ครูถึงเวลาแล้วที่ครูจะได้พักผ่อน ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ในบั้นปลาย ครูจะจดจำภาพ แห่งความประทับใจในวันนี้ไว้ในความทรงจำของครูตลอดไป
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา